หุ้นเด่นวันนี้นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 27 ธันวานี่เป็นตัวไหนไปไม่ได้เลย เพราะว่าเมื่อสักครู่เราเกริ่นกันมาแล้วเรื่องของการวันนี้มียื่นซองสายสีม่วงใต้ หุ้นเด่นวันนี้เราเป็น CK ค่ะ ราคาเป้าหมายเราให้ไว้ที่ 26 บาทนะคะ เป็นราคาสำหรับปีหน้านะคะ ปัจจัยในการลงทุนก็แน่นอนละหลังจากที่ซื้อซองมาแล้วนะคะสำหรับตัวสายสีม่วงใต้ จริงๆมีทั้งหมด 12 รายนะคะ ที่ซื้อซองก็จะมีตัว หลักทรัพย์ตัวใหญ่ๆ ที่เราทราบกันมี CK Unique Stec นวรัตน์ ITD นะคะ แล้วก็มีบางรายที่อยู่นอกตลาดสีแสงโยธาซูมิโตโมก็จะเป็นเจ้าเดิมๆ เพียงแค่ว่าเรามองว่าในทั้งหมด 6 สัญญาของสายสีม่วงเนี่ยค่ะ 4 สัญญาเนี่ยเขาเป็นใต้ดินไปแล้ว ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ CK มีความชำนาญมากนะคะทำงานใต้ดินเนี่ยไม่มีขาดทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่า CK เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเต็งและเป็นตัวเต็งแบบต้นๆเลยในการประมูลได้สำหรับสีม่วงใต้ในวันนี้ แล้วก็backlog ที่มีอยู่เป็นหลักหมื่นล้านเนี่ยยังน้อยๆกว่าหลายคนที่มีหลักเป็นแสน ถ้าได้งานนี้มาแล้วก็สายสีส้มที่กำลังรอประมูลในระยะถัดไปเนี่ยนะคะ ก็น่าจะทำให้backlog เนี่ยกลับมาทะลุเป็นแสนล้านนะคะ ได้ไม่ยากเลย ในแง่ของกำไรอะค่ะต่ายก็ในปีหน้าอันเนี้ยภาพทั้งหมดเลยทั้งประเทศถ้าพูดถึงในดูตัว GDP ของประเทศเนี่ยตัว investment ตัว I เนี่ยเป็นอะไรที่ภาครัฐจะต้องแบบ เร่งอย่างมากๆ ไม่มีการแตะเบรก
ค่ะ
เพราะว่าเราคือมีปิดแคมป์คนงานมีอะไรมันก็ล่าช้าบางงานเนี่ยมาแล้ว 2 ปีนะคะ จนตอนนี้การลงทุนต่อ GDP มันตกแค่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ GDP เอง เราจะพึ่งพาแต่การส่งออกอะไม่ได้แล้วมันปีหน้าภาครัฐจะต้องลุยเรื่องของงานประมูลต่างๆ ออกมาเยอะมากขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่าตัว
ค่ะ
CK เนี่ย น่าที่จะเป็นหุ้นเด่นที่น่าจับตาวันนี้ละค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนแนวรับแนวต้านก็ เมื่อสักครู่ก็เอ็กให้ดูตัวภาพของกราฟไปแล้วนะคะว่าทะลุ เทรนที่เป็นเทรน sideway มาสักระยะละแล้วก็เป็นภาพที่เป็นบวกมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยซ้ำไปค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะโอเค
โอเค วันนี้เราก็เลือก CK ค่ะ เป็นหุ้นเด่นสำหรับวันนี้ราคาเป้าหมาย 26 บาทค่ะ
ได้ค่ะ